กำลังแผ่นกล่องให้เป็นที่นอนแมวเพราะเหลือเก้า
10 วิไง
อืม ให้เสร็จแล้วนะคะ
ของชอบ เรียวคุงกับรังของเขาค่ะเรียวคุงกับรัง กับรังนอน กับรังนอนแล้วนะครับโอเคชอบไหมลูกชอบไหมชอบไหม ชอบไหม เคยคิดจะซื้อ <laughs> รังนอนดีๆให้ แม่เคยคิดจะซื้อให้นะ แต่ลูกอ่ะแม่ซื้อของเล่นแมวให้หลายชิ้นแล้วแต่ลูกก็ ไม่เคยเล่นเลย เขามีฉายานะคะเลียว3 วิ เล่นแค่3 วิ ทุกอย่าง ที่ราคาไม่สูงเกินไปที่เป็นของเล่นแมวอ่ะซื้อให้ แต่เลียว3 วิ เล่นแค่3 วินาที